ครับสวัสดีครับอันนี้เพื่อนสมาชิกให้มานะครับจะเป็นโปรแกรม linkpoon นะครับแต่ว่า ชื่อที่หน้าแอปจะใช้ชื่อเป็น PocHAM นะครับเนี่ยครับเห็นไหมที่ชี้อยู่นะครับ PocHAM จะเป็นเมนูภาษาไทยเลยนะครับเห็นไหมครับทุกอย่างเป็นภาษาไทยหมดเลยแม้แต่เราเวลาเปลี่ยนช่องนะครับดูนะครับ มันก็จะพูดเป็นภาษาไทยครับ แป๊บนึงนะครับ ผมจะมาตรงนี้ก่อนนะ มาช่อง B ก่อนนะครับนี่ครับ มันจะเป็นพูดภาษาไทยหมดเลยนะครับดูนะครับ
0
เนี่ยครับ
0 0
ผมช้าแต่ลองเดี๋ยวลอง
0
เนี่ยครับ
ลงตัวที่โหลดมาแล้วลองดู
6 6
เนี่ยครับเห็นไหมครับ เวลามันพูดปกติเวลามันพูดเวลาเรากดเลข1เลข2มันจะเป็น 0 2 3แป๊บนึงนะครับ แต่ตอนนี้เวลาเรากดมันจะเป็นพูดเป็นสำเนียงภาษาไทยนะครับ
6
เนี่ย6 9เนี่ยครับนะ0 นะครับสำเนียงจะออกภาษาไทยนะครับแล้วก็เมนูตรงนี้ครับกดตรงเมนูตรงนี้จะเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ
9 0
นี่ฮะภาษาไทยมันธรรมดามันจะเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เวลาเรา ติดตั้งเนี่ยคือติดตั้งง่ายมากเลยนะครับมันจะ activate ให้เราพร้อมเสร็จทุกอย่างนะครับ activate พร้อมเสร็จให้เราทุกอย่าง ในกรณีกดคีย์เนี่ยครับธรรมดาเวลาเรากดคีย์ตัวนี้มันจะหน่วงนิดนึงกว่ามันจะแดงแต่ตอนนี้เวลากดปุ๊บมันไปเลยนะครับดูนะครับ เนี่ยครับมันจะไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเนี่ยครับ อันนี้จะเป็นช่อง Apache นะครับ245 325ถ้าเป็นช่อง Apache ก็เป็นช่อง27นะครับอันนี้เป็นช่อง220 220นะครับ ดูนะครับเวลากดคีย์เนี่ยมันจะแดงเลยนะครับเนี่ยไปเลยนะครับ กดตัวนี้ดูนะครับมันจะแดงเลยนะครับ นะครับ เพื่อนสมาชิกแจ้งว่าตัวนี้จะไม่กระตุกนะครับจะใช้งานได้ดีนะครับ เป็นตัว modify มานะครับนี่ครับกดคีย์นะครับ เนี่ยมันจะแดงเลยนะครับนี่ครับ ของเดิมมันยังเวลากดตรงนี้มันจะหน่วงนิดนึงแล้วมันถึงจะแดงนะครับตัวนี้กด มันแดงเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นะครับ เห็นไหมครับเวลาเรากดออกอากาศ ตรงนี้มันจะเขียนว่า แป๊บนึงนะครับ เนี่ย band B ออกอากาศ เนี่ย band B ออกอากาศนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ใช่ไหมอ๋อตัวนี้ผมยังไม่ได้อัปเดตเป็นภาษาไทยตัวนี้ครับ RT4 ยังไม่ได้อัปเดตภาษาไทยนะดูนะครับเวลากดออกอากาศช่อง B นะมันจะยังเป็น B band ออกอากาศ ตัวเนี้ยเวลากดออกอากาศมันจะเป็น band B ส่งออกอากาศนะครับ ดูนะครับ band B band B อันนี้ band B เป็นเมนูภาษาไทยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยเป็นไทยหมดเลยนะครับแล้วก็ มันจะมีประวัติตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ประวัติที่เราคุยจะเป็นภาษาไทยหมดเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตัวนี้ การโชว์พวกเมนูต่างๆมันน้อยนะครับ เพราะว่าจอมันเล็กนะครับ เดี๋ยวดูเมนูภาษาตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เมนูตรงนี้ เมนูอันนี้ก็จะเป็นภาษาไทยครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ ติดตั้งง่ายนะ เพื่อนสมาชิกบอกว่าติดตั้งง่ายแล้วก็ไม่กระตุกนะครับ แล้วก็ มันจะ create ช่องให้เราเป็น user ให้เราโดยอัตโนมัติเนาะ เข้าไปแล้วก็ไปตั้ง user เองนะครับ ตรงนี้กดตรงฟันเฟืองตรงนี้ครับ ตรงนี้ แล้วก็มากดตรงนี้ครับ ข้างบนนี้ครับ แล้วเราก็มา ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะเขียนว่า modify นะครับ เรากดตรงนี้ แล้วเราก็เขียนชื่อเราตรงนี้ แล้วก็ใส่ธงชาติไทยนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด submit ส่งออกนี่นะครับ เพื่อบันทึกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาแปะลิงก์ไปให้นะครับ แปะลิงก์ไปให้ดูนะครับ แปะลิงก์แล้วเพื่อนๆสมาชิกก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นชื่อ PocHAM นะครับ เพื่อนสมาชิก modify แล้วก็จะใช้ชื่อใหม่เป็น PocHAM นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นเมนูภาษาไทยนะครับ โอเคนะครับ ลองโหลดมาดูนะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ เนี่ยกดคีย์แล้วครับ เนี่ยเห็นไหมครับ นิ้วโป้งเวลาผมกดคีย์มันแดงเลยนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ เนี่ยครับ ลองดูนะครับ เพื่อนสมาชิกแจ้งว่าก็ใช้งานได้ดีไม่กระตุกนะครับ เป็นเวอร์ชัน1.3.3 นะครับ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเวอร์ชัน1.3.3 ครับ ลองดูครับ โอเคครับ